สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ ทรายมีจิ๊กโก๋ปากน้ำโพนะคะ ทั้งหมด 100 ลุ้น 100 ลังนะคะ เดี๋ยววันนี้ทรายจะมาแกะเหรียญตัวอย่างให้ดูนะคะ ว่า เป็นรูปแบบไหนนะคะ เพราะว่าเคยให้ดูภาพเป็นรูปภาพส่งให้พี่ๆบางท่านได้ดูบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ มาดูเหรียญจริงนะคะ เพิ่งปลุกเสกวันนี้นะคะ ปลุกเสกเสร็จก็รับพระเลยนะคะ เหรียญทุกเหรียญได้ผ่านการพิธีปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ของแท้นะคะ 100% นะคะ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องถามอีกเนาะว่าแท้ไหมอะไรไหมนะคะ เดี๋ยวทรายจะให้ดูเหรียญในนี้เลยนะคะ ดูนะคะ บางทีทรายไม่ว่างลูกค้าก็จะขอดูเหรียญอะไรอย่างนี้บางทีก็ไม่ว่างนะคะ ให้ลูกค้าดูผ่านคลิปนะคะ แบบที่ทรายเปิดเนี่ยจะเป็นรายการลุ้นนะคะ เป็นรายการลุ้นลุ้นละ550 3ลุ้น 1,500 บาทนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ ใครที่เล่นไลน์นะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ แล้วก็จะเอากี่ลุ้นนะคะ หรือว่าจะเลือกเลขก็ บอกทรายมาได้เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นเหรียญแถมยกลังนะคะ เป็นเหรียญตัวอย่างนะ เป็นเหรียญตัวอย่างนะคะ มีราคานะคะทรายไม่ได้มาแถมลูกค้านะ แต่อันนี้เป็นเหรียญที่แถมยกลังมานะคะ แต่ว่าจะมาเปิดให้ดูเป็นตัวอย่าง ว่าเป็นเหรียญแบบไหนรูปแบบไหนกันนะคะ จิ๊กโก๋ปากน้ำโพนะคะ ของน้าแอดคาราบาวนะคะ เป็นผู้สร้างนะคะ เหรียญนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้เขาทำเป็นแบบว่ากล่องใสมานะคะ เป็นเหรียญแถมยกลังนะคะ เหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ รุ่นจิ๊กโก๋ปากน้ำโพ นี่จัดสร้างโดยยื่นยงนะคะ เห็นไหม มีชื่อผู้จัดสร้างด้วยนะคะ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะคะ เนื้อเงินบริสุทธิ์นะคะ เนื้อเงินบริสุทธิ์นะ โอ้โห สวยมากนะคะ นี่ เหรียญนี้เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะคะ เป็นจิ๊กโก๋ใหญ่นะคะ ในหนึ่งลังเนี่ยจะมี2แบบก็คือจิ๊กโก๋ใหญ่กับจิ๊กโก๋เล็กนะคะ แต่ว่าทรายขออนุญาตที่จะไม่แกะตัวอย่างในลังให้ดูนะคะ ว่าเป็นแบบไหนให้ลูกค้าไปรุ้นเอาเองนะคะ ให้ลูกค้าไปลุ้นเอาเองนะคะหนึ่งลังเนี่ยหนึ่งลังเต็มนะคะทรายยังไม่ได้แกะซีลเลยนะ เดี๋ยวให้ดูรูปแบบเหรียญกันก่อนนะคะ ด้านหลังเป็นมังกรนะคะ เป็นสัตว์มงคลของคนจีนนะคะ แล้วก็มียันของหลวงพ่อเดิม นะ แล้วก็วัดห้วยด้วน อันนี้เป็นเลขโค้ดนะคะ แล้วก็มีเขาควายด้านหลัง ตรงนี้เป็น ตรงห่วงเนี่ยเขาจะตอกแยกเนื้อนะคะ ตรงนี้ก็ตอกงองูซึ่งเป็นเนื้อเงินนะคะ เดี๋ยว จบไปหนึ่งเหรียญ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญอื่นๆบ้างนะคะ เนื้อเงินมีทั้งหมด น่าจะ3เหรียญนะคะในลังเนี่ยลุ้นเหรียญทองคำด้วยนะคะลูกค้าอาจจะเป็นคนที่โชคดีได้เหรียญทองคำในลังไปก็ได้นะคะอะไรก็ไม่แน่นะคะอันนี้เป็นลายธงชาตินะคะเป็นเนื้อ เงินเหมือนกันนะคะแต่ว่าปั๊มสองหน้านะคะ ปั๊มสองหน้า นี่นะคะลงยาเขียวนะคะคุยพื้นสวยงามมากขอบแดงนะคะ ข้างหน้าเป็นธงชาติคือแบบทุกอย่างสวยนะคะเป็นงานลงยาที่แบบ สวยมากเลย นะคะอันนี้เป็นลายธงชาตินะคะปั๊มสองหน้านะคะ นี่ทุกเหรียญมีราคานะคะใครสนใจก็ โทรมาหาทรายได้หรือว่าจะ ทักไลน์มาก็ได้นะคะเอายังไม่ได้แกะ นี่นะคะ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะคะลายธงชาตินะลายธงชาตินะคะนี่โอ้โห สวยงามมากนะคะมังกรเป็นอะไรที่แบบ คมชัดมากนะคะใคร ไม่จองลุ้นนี่ถือว่าพลาดเลยนะคะ ลุ้นละ550 3ลุ้น 1,500 นะคะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไซส์ส่งของพรุ่งนี้นะคะรุ่นนี้ปลุกเสกวันที่ วันนี้วันที่6นะคะปลุกเสกวันนี้นะคะเดี๋ยวใส่กล่องไว้ก่อน3เหรียญนี้นะคะมีราคานะคะใครสนใจทักมาหาทรายได้แต่ลูกค้าต้องนึกถึงว่าเป็นเนื้อเงินนะคะจะมาเอาราคาเท่ากับรายการลุ้นอย่างนี้ไม่ได้นะคะ นี่เดี๋ยวทรายจะแกะคือเขาซีลมาแบบนี้เลยนะคะทรายยังไม่ได้แกะ อันนี้น่าจะเป็นข้างหลัง เอาคัตเตอร์กรีดก่อน นะ ก็ไม่รู้ว่าข้างในนี้มีใบรายการมาหรือเปล่านะคะก็ดูพร้อมกันนี่แหละค่ะดูพร้อมกันรู้พร้อมกัน ใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะหรือว่ากดสั่นกระดิ่งกดไว้เลยนะคะลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกเหรียญนะคะบางคนนี่พลาดทุกเหรียญเลยนี่นะคะ นะคะเต็มลัง100เหรียญนะคะแต่ว่าไม่มีใบรายการมาให้ไม่เป็นไรเดี๋ยว ไปหาปริ้นใบรายการเองนะคะอันนี้ไม่มีใบรายการมาให้เนาะ100เหรียญเดี๋ยวทรายจะเขียนสติกเกอร์แปะไว้เหมือนเดิมให้ลูกค้าได้เลือกนะคะให้ลูกค้าได้เลือกว่า จะเอาเลขไหนนะคะทำมาแล้วแต่ว่าสติกเกอร์ยังไม่ได้แปะที่ขีดขีดนี่คือมีบางท่านเลือกมาบ้างแล้วนะคะ ยังไม่ทันได้เห็นเหรียญจริงเลยนะคะก็เลือกกันมาบ้างแล้วเดี๋ยวทรายจะคะก่อน100เหรียญแล้วก็ติดสติกเกอร์นะคะแล้วก็มาให้ลูกค้าได้ลุ้นกัน100เหรียญได้ครบทุกคนแน่นอนนะคะได้ครบทุกคนแน่นอนนะคะแล้วใครที่ สั่ง จิ๊กโก๋รุ่นนี้นะคะ1เบอร์นะคะ1หมายเลขมีสิทธิ์ลุ้นเสื้อจิ๊กโก๋นะคะ1ตัวเป็นของแท้นะคะพี่ของบริษัทเป็นคนจัดทำนะนี่นะคะเป็นผ้าแบบว่าดีมากเลย นะคะไม่ใช่ผ้าคอตตอนนะเป็นผ้าเหมือนผ้ากีฬาแต่ว่าเป็นผ้าแบบนิ่มๆอะค่ะใส่ดีมากเลยนะคะทรายจะให้เดี๋ยวทรายจะมาจับแจกอีกทีนึงนะคะ100เบอร์เนี่ยจะตกไปที่ของใครนะคะใคร จองเหรียญมากก็มีโอกาสมากนะคะสำหรับคลิปนี้ทรายก็ฝากไว้ด้วยสำหรับรุ่นจิ๊กโก๋ปากน้ำโพนะคะ ก็ add ไลน์นะคะหรือว่าจะโทรมาเลือกเบอร์ได้เลยนะคะเดี๋ยวทรายจะบอกว่ามีเบอร์ไหนเหลืออยู่บ้างนะคะ550 บาท3ลุ้น 1,500 ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทุกรายการใครสะดวกโอนก็โอนใครไม่สะดวกโอนก็เก็บเงินปลายทางนะคะสำหรับคลิปนี้ทรายก็ฝากจิ๊กโก๋ปากน้ำโพไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ